สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็กลับมาพบกันกับคุณครูอายอีกแล้วนะคะ เอ๊ะเด็กๆจำได้ไหมเอ่ยว่าในสัปดาห์นี้เราเรียนในหน่วยอะไรนะติ๊กตอกติ๊กตอก เราเรียนในหน่วยข้าวนั่นเองนะคะ แต่ว่าวันนี้ในหน่วยข้าวเราจะได้เรียนรู้เรื่องอะไรนั้นไปดูกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับขั้นตอนการทำนากันเลยค่ะ วิธีการปลูกข้าวหรือขั้นตอนการทำนา สำหรับการเพาะปลูกโดยอาจจะใช้เมล็ดข้าวเปลือกเพาะเป็นต้นกล้าอ่อนก่อนปักดำหรือจะใช้เมล็ดข้าวเปลือกหว่านลงไปในนาเลยก็ได้ค่ะเด็กๆ ขั้นตอนการทำนาก็จะมี ขั้นตอนในการเพาะปลูกอยู่หลายขั้นตอน เช่น การไถพรวนดินให้มีสภาพดินพร้อม จะปลูกข้าวก่อน ในขั้นตอนการปลูกข้าวแบบที่ใช้วิธีปลักดำต้นกล้าจะมีระยะเวลาการปลูกตั้งแต่เริ่มต้นเมล็ดจนถึงช่วงที่สามารถเก็บเกี่ยวได้ใช้เวลาประมาณ 110 วันถึง 140 วันแล้วแต่ละชนิดของเมล็ดข้าวค่ะ เมื่อปักดำเสร็จระยะเวลา 30-50 วันข้าวก็จะแตกกอ เด็กๆเห็นข้าวแตกกอไหมคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะ จากนั้น ระยะเวลาที่ก่อช่อดอก ระยะเวลาที่ก่อช่อดอกก็จะใช้เวลาประมาณ 60 วันก่อนการเก็บเกี่ยวข้าวค่ะ ระยะเวลาที่ข้าวตั้งท้อง เมื่อช่อดอกเริ่มเติบโตจนสมบูรณ์ใช้เวลาประมาณ 30 วัน จากนั้นก็จะเข้าสู่ช่วงที่ข้าวออกรวงนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆดูสิคะว่าข้าวออกรวงหรือยัง ข้าวออกรวงแล้ว แสดงว่าเป็นระยะเวลาที่ข้าวกำลังตั้งท้องนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปเมื่อเมล็ดข้าวแก่ชาวนาก็พร้อมจะเก็บเกี่ยว ก็จะได้ข้าวเปลือกมานั่นเองค่ะเด็กๆ พอข้าวแก่แล้วชาวนาก็จะเกี่ยวข้าวได้เป็นเมล็ดข้าวเปลือกมาสี แล้วก็หุงให้เรารับประทานนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะคุณครูก็จะมีวิดีโอการทำนามาให้เด็กๆดูค่ะ เด็กๆจะได้เข้าใจเพิ่มขึ้นนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
พี่ก็จะพาน้องๆมาทำความรู้จักการปลูกข้าวและลักษณะของการเจริญเติบโตของต้นข้าว ซึ่งการปลูกข้าวเรานิยมเรียกง่ายๆว่าการทำนา และเราก็จะนิยมเรียกผู้ประกอบอาชีพปลูกข้าวว่าชาวนานะครับ น้องๆครับ การปลูกข้าวหรือการทำนา ชาวนาต้องใช้เมล็ดข้าวเปลือกเป็นพันธุ์ข้าวสำหรับการเพาะปลูก โดยอาจจะใช้เมล็ดข้าวเปลือกเพาะเป็นต้นกล้าก่อนปักดำ หรือจะใช้เมล็ดข้าวเปลือกหว่านลงไปในแปลงนาเลยก็ได้ ซึ่งการทำนาก็จะมีขั้นตอนในการเพาะปลูกอยู่หลายขั้นตอน เช่น การไถพรวนดินให้มีสภาพพร้อมที่จะปลูกข้าว ซึ่งในการปลูกข้าวแบบที่ใช้วิธีปักดำต้นกล้าจะมีระยะเวลาการปลูกตั้งแต่เริ่มต้นเมล็ดจนถึงช่วงที่สามารถเก็บเกี่ยวได้ใช้เวลาประมาณ 110 วันถึง 140 วัน ซึ่งก็แล้วแต่ชนิดพันธุ์ของข้าว เราแบ่งระยะเวลาในการเจริญเติบโตข้าวเป็นระยะต่างๆดังนี้นะครับ ระยะแรกคือระยะฟักตัว คือช่วงระยะเวลาที่เมล็ดข้าวเปลือกเริ่มงอกออกมาเป็นหน่อเล็กๆ ซึ่งเมล็ดข้าวจะงอกได้ง่ายมาก หากอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม เพื่อความเข้าใจให้น้องๆดูภาพตัวอย่างประกอบ น้องๆครับ ภาพตัวอย่างที่น้องๆเห็นอยู่นี้ เป็นภาพขยายใหญ่มากกว่าเมล็ดข้าวของจริงนะครับ ระยะที่2ก็คือ ระยะต้นกล้า คือช่วงที่เมล็ดข้าวเปลือกงอกจนกระทั่งแตกเป็นกอ ใช้เวลาประมาณ 10 ถึง 20 วัน อยู่กับสายพันธุ์ของข้าวนะครับ ระยะที่3คือ ระยะแตกกอ คือช่วงหลังจากการปักดำกล้าของต้นข้าวแล้ว ประมาณ 30 ถึง 50 วัน ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับพันธุ์ข้าวแต่ละชนิดนะครับ ระยะที่4คือ ระยะการก่อช่อดอก ต้นข้าวจะมีจุดเกิดช่อดอกขึ้นภายในลำต้น และจะมีการเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆ จนถึงช่วงต่อไป ซึ่งระยะเวลาการก่อช่อดอกจะประมาณ 60 วัน ก่อนการเก็บเกี่ยว ซึ่งขึ้นอยู่กับพันธุ์ข้าวแต่ละชนิดนะครับ ระยะที่ 5 ระยะตั้งท้อง เมื่อช่อดอกเริ่มเติบโตและพัฒนาขึ้นจนสมบูรณ์ใช้เวลาประมาณ 30 วัน จากนั้นก็จะเข้าสู่ช่วงที่ข้าวออกรวง ระยะที่ 6 ระยะเมล็ดข้าวสุกแก่ คือช่วงเวลาที่เมล็ดข้าวสุกเหลืองอร่าม เต็มท้องนา มีความสวยงามมาก ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาที่ชาวนาพร้อมเก็บเกี่ยวอีกครั้งหนึ่งนะครับ น้องๆครับ ตอนนี้น้องๆก็คงได้รู้แล้วว่า กว่าที่เราจะมีข้าวรับประทานนั้น มีลำดับขั้นตอนที่ยุ่งยาก ใช้เวลายาวนานมาก ในการทำนา ชาวนาต้องเหน็ดเหนื่อยมาก และกว่าที่คุณพ่อคุณแม่จะทำงานเพื่อหาเงินมาซื้อข้าวให้เรากินได้ คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องเหน็ดเหนื่อยมากเช่นกัน ดังนั้นน้องๆทุกคนจึงต้องรู้จักคุณค่าของข้าว อย่ากินทิ้งกินขว้าง ต้องกินข้าวให้หมดจานทุกครั้งนะครับ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆ ได้รู้แล้วใช่ไหมคะว่าขั้นตอนการทำนานั้นเป็นยังไง ถ้าเด็กๆเข้าใจแล้วนะคะ เรา ไปทำใบงานกันเลยค่ะ เด็กๆ เด็กๆ จำแบบฝึกหัดเล่มนี้ได้ไหมคะ ที่คุณครูแจกไปนะคะ เด็กๆ เปิดไปเลยค่ะ เด็กๆ เปิดหน้านี้นะคะ เรื่องขั้นตอนการทำนา คุณครูก็จะมีขั้นตอนการทำนาให้เด็กๆเขียนนะคะ คำชี้แจงให้นักเรียนเขียนตามรอยปะที่กำหนดให้และระบายสีให้สวยงาม อย่าลืมนะคะ พร้อมอ่านออกเสียงด้วยนะคะ ผู้ปกครองนะคะควรให้คำแนะนำในการอ่านด้วยค่ะ สำหรับหน้านี้นะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนระบายสีภาพให้สวยงาม พร้อมตั้งชื่อภาพโดยการบันทึกคำพูดค่ะ ผู้ปกครองให้เด็กแสดงความคิดเห็นด้วยตัวเองด้วยนะคะ สำหรับใบงานนี้ คุณครูจะให้นักเรียนตกแต่งรวงข้าวหรือข้าวเปลือก และระบายสีให้สวยงามค่ะ คุณครูจะรอดูนะคะ ว่ารวงข้าวของใครจะสวยที่สุด คุณครูจะให้นำข้าวเปลือกนะคะ มาติดตามเมล็ดข้าว คุณครูจะรอดูนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูอายก็จะขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่วันหน้าค่ะ บ๊ายบาย